ก็ตะกี้แม่อู้ว่า น้องเฟิร์นลูกไปห้ายน้ำใส่ตู้เย็นหื้อแม่กำลอ น้ำจะหมดตู้ละ น้องก็เอ๊ะ สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม รายก๋านเกร็ดกำเมืองวันนี้มาปะกับน้องเฟิร์น วันนี้น้องก็จะมาถาม แล้วก็จะมาอธิบายกำว่า ห้ายน้ำ อ่านปากน้องแหมรอบนะเจ้า ห้ายน้ำ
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 กำนี้ตังบ้านใผยังใจ๊อยู่พ่องเจ้า บ่าเดี่ยวก็บ่ค่อยมีละเนาะ มีก้าเติมน้ำพ่อง ใส่น้ำพ่อง น้องก็บ่ค่อยได้ใจ๊ละ แล้วก็เกือบลืม ถ้าอี่แม่บ่อู้ขึ้นมานะ น้องก็ถ้าจะลืมไปละ ก็ตะกี้แม่อู้ว่า น้องเฟิร์นลูกไปห้ายน้ำใส่ตู้เย็นหื้อแม่กำลอ น้ำจะหมดตู้ละ น้องก็เอ๊ะ เอ๊ะ ห้าย ห้าย ห้ายน้ำ อ๋อ ความหมายมันก็คือ เติมน้ำหั้นละ เอาแต๊นะเจ้า ก็ฮู้อยู่ว่าแปลว่าจาใด แต่บ่ได้ใจ๊เมิน ก็เลยเป๋นกำกึ๊ดเมินหน่อย เจ้าละปูน พะเยา แป้ น่าน แม่ฮ่องสอน ลำปาง เจียงฮาย ฮ้องเหมือนกั๋นก่อเจ้า จาใดก็มาคอมเมนต์มาอู้กั๋นได้นะเจ้า น้องขอตั๋วไปห้ายน้ำต่อก่อน เดี๋ยวอี่แม่จะจ่ม ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ Chiangmai News กั๋นนักๆ นะเจ้า จ้วยกั๋นอนุรักษ์ฮักษากำเมืองไว้ สืบลูกสืบหลานต่อไปนะเจ้า สวัสดีเจ้า